สวัสดีครับหมากปริญนะครับ
แต้วนะคะ
ป๊อปปี้บุญยิสาค่ะ
ผมบีมศรัณยูประชากฤษครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ผมไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะฮะ
เราจะมาเล่นเกมพูดคำยากนะคะ
เริ่มกันเลย
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่ นี่ก็ไม่ได้เลยดูดิ
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือสามครั้งฮะฮะ
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือสามครั้ง ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือสามครั้งข้าวโพดอบเนยโรยเกลือสามครั้ง
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ไหมใหม่ไม่ไหมใช่ไหม
ไหมใหม่ไม่ไหมไม่ใช่ไหม
เอาไหม ไหมใหม่ไม่ไหมใช่ไหมเออ
ไหมใหม่ไม่ไหมใช่ไหม
ไฟใหม่ ไม่ไหม้ใช่ไหม
เด็กเล่นเล่งเด็กเล็ด
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด
เด็กเด็กเล็กเล่นเหล็กดัด
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิงแน่
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง
หูฉลามสยามรูช
หูฉลามสยามรูดคืออะไรอ่ะ หูฉลามสยามรูช
หูฉลามสยามรูด
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชนรับกำจัดไม่จำกัดโอ้โห
บริษัทกำจัดมหาเอาใหม่ดิเฮ้ยสบายเฮ้ยสบายเอาใหม่ดิ บริษัทกำจัดจำกัดมหาชนรับกำจัดไม่จำกัด เออสนุกดีว่ะ
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชนรับจำกัด เฮ้ย
บริษัทกำจัดมหาชนรับกำจัดไม่จำกัด
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ้นต้มนึ่ง
มือ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอเค เรียบร้อย
โคตรยากเลยอ่ะแต่น่าจะผิดสองคำอันอ่ะยาก
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง MettaMahaniyom ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปสนุกๆก่อนใครค่ะ